สองคนก็แต่งหน้าเป็นธีมเลยค่ะ
ฝาแฝดค่ะ
นะคะเพราะมีหมอคนเดียวกัน
เออไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นพี่น้องกันและไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะเมอร์สกาเนาะ
อ่ะ
ส่งมาเซ็ตใหญ่มากตั้งแต่แรก primer เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนทั้งวัน primer ไม่ดีหน้าก็เป็นสิว แต่ primer ของเมอร์สกาเนี่ยจะเนื้อบาง
ต่อไปนะคะเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะเบสค่ะ
เราจะใช้ base สีเขียว แต่ทาแล้วหน้าไม่เขียวนะ
숨소리도 못 믿
base ในตัวนี้ทำให้รองพื้นเกาะหน้าเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าการใช้ base นะให้ใช้นิดเดียวเพราะไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวหน้าจะหนาใหญ่ขนาดนี้ใช้ได้นานมาก
มาเลสกาเขามีแปรงแล้วนะ
แปรงเป็นแบบว่าสีแดงถ้าเกิดใครที่อยากหน้าขาวนะคะหรือว่าใช้แทนรองพื้นบางทีรองพื้นเนี่ยเนื้อมันหนาไปเนาะถูกไหมเดี๋ยวนี้วัยรุ่นอย่างพวกเราก็ใช้เป็นแค่
อ่ะใช่
BB ครีมนะคะแล้วตอนนี้ก็เป็นแบบว่า 2 in 1 ก็คือมีส่วนผสมของกันแดดด้วยดูนะคุณสมบัติเพราะว่าของ
ยังไงอะ
BB เขาเนี่ยจะมีเบอร์เดียวดูนะ ลองปรับตามสภาพสีผิว้จ้า
ขาวโอ ครีมเสร็จนะคะเราก็ตามด้วยแป้งเลยค่ะ ข้อดีนะคะของสีมาเลสกาค่ะคือจะชัดมากแล้วก็เติมตาได้ด้วยนะคะตอนนี้จะเลือกใช้สีนี้นะคะก็คือลงเบอร์อ่อนก่อนน้ำปิดแน่นมากเลยอะแล้วก็ลงบริเวณเปลือกตานะคะแล้วก็ใต้ตา
เป็นปัดแก้มได้ด้วยแล้วก็
ก็สีที่สองนะคะใช้เป็นอันนี้ ทัชช่วงนี้นิดหนึ่งความชัดเจนใช้อีกสีหนึ่ง อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะสีที่เข้มขึ้นมา ผสมกัน
สวยแล้ว แต่ทาสีอะไรเราก็ไม่ผิด แล้ว
ค่ะขั้นตอนของไหนก็จะเป็นอายไลเนอร์แล้วนะคะวันนี้ลงเป็นครีมค่ะ
ลืมบอกไปว่าเครื่องสำอางทุกอย่างของเมอริก้านะคะถูกผลิตที่จากเกาหลีเนาะ ใช่แล้วน่าจะเป็นสาวเกาหลี หลีหู ก็แบบเก็บลืมตาได้เลยอะไม่เยิ้มไม่เสียจะได้เห็นคิ้วทั้งหมด3เบอร์เนาะ ขอเล็กมาก ดูสิเราสามารถเขียนแบบว่าหางคิ้วที่เล็กได้อะ
จะมีสีเข้มกับสีอ่อนเนาะในวันนี้นันใช้เป็นสีเข้มก่อน สีเข้ากันมากเลยนะ
แอบติดขนตาเพิ่มแต่แค่ไหม นะ
เสร็จแล้วนะคะแต่เพื่อความชัดของขนตาก็เดี๋ยวปัดลงมาค่ะ
อุ้ยฉ่ำอ่ะ
น่าจะขึ้นไม่หนา
ไม่จะบอกตรงนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะคะก็คือจะยาว แต่นะจะเป็นคนที่ชอบแบบว่าตัดขนตาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยติดขนตา
นะคะเราจะใช้ตัวไฮไลท์แล้วก็ไลท์หน้าด้วย
ทีนี้ก็แต่งหน้าเร็วจัง เออ ตึง
แต่คือถ้ามันเยอะก็จะเอาออกเนาะปัดแก้มตรงนี้นะคะคือใช้สองโทนก็คือโทนนี้รวมเป็นหนึ่ง เนาะปัดลงไปที่โหนกนะคะเสร็จปุ๊บเพื่อให้สีมันชัดด้านตรงนี้ค่ะเพื่อให้เกิดมิติหน้า shape ขึ้นแล้วก็สีเข้ม ลง สี แล้วของเขาก็คือจะมีตัวไฮไลท์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะแล้วน่าจะโกโกวาว
ตานะคะไม่ต้องมาถามว่าใช้ยี่ห้ออะไรนะคะเพราะเขาไม่ได้จ้างนึกออกไหมวันนี้เมอร์ซ่าดีที่สุดค่ะเมอร์ซ่าเท่านั้นนะคะ
ก็สามสีค่ะในวันนี้เราก็จะเลือกสีเป็นสี
เอาสีอะไรดี
ส้มค่ะแต่ว่ามีการนี้ก็คือเราจะ mix สีด้วยกันสองสีค่ะ ไม่แรกคนไหนนัดคนไหน
สาบานว่าดูไม่ออก อย่างนี้ก็อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์
ฝาแฝดนะคะเป็นน้องนี
มีอะไรอ่ะ
หรือว่ายิ่งแต่งยิ่งไม่มี
ยิ่งแต่งยิ่งโตกันเลยเบาๆ
เนต้องขอขอบคุณนะคะเครื่องสำอางในครั้งนี้ที่ทำให้เราหน้าตาเหมือนกันแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจากมาเลเซียค่ะ
นี่เลย ใช่ค่ะ ใครนะคะที่สนใจก็สั่งซื้อตามไลน์ได้เลยนะคะ
อิสระไหม